ถ้าพูดถึงเจ้าแห่งการดูด หลายคนคงนึกถึงเหล็กจอมพลังชนิดนี้ แม่เหล็ก เราทุกคนรู้กันดีอยู่แล้วว่า แม่เหล็กสามารถดูดเหล็กได้ ส่วนตะปูอันนี้ เราก็สามารถทำให้เป็นแม่เหล็กได้ อ่า ไม่เชื่อใช่ไหมล่ะ งั้นลองดูการทดลองนี้ เอาแม่เหล็กมาถูกับตะปูหลายๆครั้งแบบนี้ จากนั้นเอาตะปูมาจุ่มลงบนผงตะไบเหล็ก ตะปูกลายเป็นแม่เหล็ก ถึงจะมีพลังการดูดมหาศาล แต่ก็มีสิ่งของบางอย่างที่ต้านทานแรงดูดของแม่เหล็กได้ เช่น กระป๋องอลูมิเนียม และถ้าเราเอาแม่เหล็กมาผูกติดกับเชือก แล้วจุ่มลงไปในน้ำเชื่อมที่ผสมผงตะไบเหล็กเอาไว้ในแก้วนี้ แม่เหล็กยังจะสามารถมีพลังในการดึงดูดอยู่หรือไม่